สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะ น้องหนุ่มก็กลับมาว่าแหล่งไข่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นตอนเช้าอยู่เลยนะคะ ก็ยังร้อนค่ะที่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้ร้อนมากๆเลยค่ะ ถ้าตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คือถ้าออกไปไหนเนี่ยต้อง โอ้ยต้องทำใจแล้วก็ออกไปนะคะ เพราะว่าร้อนมากเลยค่ะ เป็นนาช่วงนี้นะคะ ถ้าถ้าไม่แข็งแรงพอเนี่ยเป็นลมแน่ๆเลยค่ะ ตอนนี้ที่เชียงตุงนะคะ ก็ทำนา เริ่มทำนาตะกร้านาปีกันแล้วนะคะ แล้วก็ตะกร้าเอ่อนานาปังเนี่ยตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวปอกข้าวแล้วก็กล่องข้าวแล้วค่ะ แต่ว่านาปังนี้นะคะ ว่าน้องหนุ่มเนี่ยไม่ทำนาปังปีนี้นะคะ ว่าน้องหนุ่มเนี่ยไม่ไม่ได้ทำค่ะ <laughs> ก็เลยจะทำนาปีค่ะ นาปีเนี้ยทำค่ะ ที่เชียงตุงตอนนี้นะคะ ก็ร้อนเหมือนที่ประเทศไทยแล้วค่ะ ร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนแบบร้อนสุดๆเลยอะตอนกลางวันเนี่ยโอ้ตอนถ้าเราร้อนๆเนาะเราก็มากินน้ำเย็นๆแบบนี้ก็ไม่ไล่นะคะ ไม่สบายเลยค่ะ ถ้าร้อนมากๆเราไม่กินน้ำไม่กินน้ำเย็นเนี่ยเราก็ไม่สะใจเนาะเพราะว่ามันร้อนมากเลยอะค่ะ แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ ปีนี้นะคะ ถือว่าร้อนแค่ไหนนะคะไผ่ก็ไม่หลับค่ะ เพราะว่าเป็นไผ่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็นปีก่อนนี้นะคะ ถ้าช่วงแบบว่าเดือนหกหรือว่าช่วงสงกรานต์นี่เนาะแล้วก็ช่วงที่ร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็ก็จะไผ่เนี่ยตอนกลางวันเนี่ยจะหลับหลับหลับเลยค่ะ แล้วก็มาเป็นเวลาเองนะคะ มาแค่ชั่วโมงนะคะบางทีก็ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็ไผ่ก็หลับแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ไผ่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ไม่หลับค่ะ ก็หลับแค่หลับแค่แป๊บเดียวนะคะ มีมีสองคืนนะคะที่ที่หลับทั้งคืนนะคะ ปีนี้ที่เชียงตุงค่ะร้อนกว่าทุกๆปีเลยค่ะ แต่ข้อดีคือไผ่ไม่หลับนั่นเองนะคะ เพราะว่าเออทุกปีนี้ไผ่ไผ่ที่หมู่บ้านไหนไข่นะคะ ก็จะหลับบ่อยมากๆเลยค่ะ มาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนาะแล้วก็มาก็ไม่ถึงชั่วโมงเหมือนน้องคำนุมบอกนั่นนะคะ แล้วก็เวลาชาร์จโทรศัพท์หรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ได้เลยนะคะแค่มาแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเองค่ะ นี่น้องหนุ่มก็จะให้ดูบรรยากาศตอนเช้าตอนนี้นะคะ คือร้อนนะคะร้อนมากเลยค่ะ
นี่บรรยากาศตอนเช้านะคะ นี่ก็บ้านน้องหอมนวลค่ะ ร้อนเลย ถ้าเป็นบ้านดินขอนี้นะคะ ก็จะโอเคอยู่ค่ะ ถึงว่าร้อนก็มีดินขอแบบว่ากั้นความร้อนนะคะ ทำรั้วบ้านใหม่แล้วค่ะ ประตูบ้านก็ทำใหม่แล้วค่ะ บรรยากาศที่เชียงตุงนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
นี่ร้อนเลย
ตักผ้านี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ ผ้าก็แห้งแล้วค่ะ นี่ต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านเลย แล้วก็เก้าอี้สวยๆปูนซีเมนต์ค่ะ นี่ ถ้าใครสนใจอยากไล่นะคะ ก็สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ ลายก็จะเป็นลายไม้เลยค่ะ ลายไม้ขี้เหล็กเลยนะคะ ตัวสีสวยสวยสวยมาก ที่ไว้ติดบ้านเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาไล่เลยค่ะ แล้วก็ โทรเบอร์มาโดยตรงก็ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ โต๊ะปูนซีเมนต์เก้าอี้ปูนซีเมนต์นะคะ ก็ทักแชท เข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าทักทางเพจนะคะ น้องหนุ่มเชียงตุงค่ะ หรือว่าทักเข้ามาทางเพจส่วนตัวนะคะปาน้อยปาน้อยค่ะ แล้วก็ไม่งั้นก็โทรเบอร์โดยตรงก็ได้เลยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ เขาก็จะชอบสีไม้นี้มากที่สุดเลยค่ะ มีไว้ติดบ้านเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ เวลาแขกมาบ้านเนาะ หรือว่าเ, เวลาเพื่อนอะไรมาบ้านนะคะ มาสังสรรค์หรือว่ามากินดื่มอะไรประมาณนี้เนาะก็จะโอเคมากๆเลยค่ะไม่งั้นก็ เรานั่งกินข้าวนะคะนั่งกินข้าวประจำวันก็โอเคมากๆเลยค่ะเนี่ยติดทนมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำให้แบบทนๆค่ะ แล้วก็อยากได้กระเบื้องสีไหนก็ได้อยากได้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจลูกค้าชอบเลยค่ะ แล้วก็ ถ้า พี เอฟ ซี นะคะ ท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้เก้าอี้ปูนซีเมนต์นะคะ ก็ สั่งเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าจะจะไปทำบุญนะคะ ให้น้องหอมหนุ่มเป็นสะพานบุญไปตามให้ก็ได้ค่ะ ไม่งั้นก็เอออยากซื้อผักสาวๆท่านไหนก็ได้นะคะ น้องหนุ่มส่งถึงบ้านเลยค่ะ ตอนร้อนๆแบบนี้นะคะ มีโต๊ะเก้าอี้ปูนซีเมนต์เนาะไว้ ดื่มอะไรเย็นๆนะคะ แล้วก็ไว้สังสรรค์กับเพื่อนกับเพื่อนนะคะ <laughs> นี่อันนี้ก็น้องหนุ่มก็ทำไว้ติดบ้านสักหนึ่งซุดนะคะเผื่อ พี เอฟ ซี ประเทศไทยนะคะ มาเที่ยวหาน้องหนุ่มเนาะแล้วก็เพื่อนๆมาเที่ยวหานะคะ แล้วก็จะไว้ฉลองดื่มกินอะไรกันแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เปิดสาขาสองที่บ้านแหล่ไข่ค่ะ ถ้าใครอยากมาดูถึงบ้านก็มาดูที่บ้านแหล่ไข่ไล่เลยนะคะ นี่ตัวอย่างที่ทำไว้นะคะหนึ่งซุดค่ะ แล้วก็อยากได้สีอะไรอยากได้กระเบื้องอะไรนะคะ สีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เหมือนที่น้องหนุ่มบอกค่ะ
คนตอนกลางวันนะคะ ยิ่งร้อนกว่าเดิมเลยค่ะ ร้อนมากเลย ก่อนเราจะออกไปในที่ปาร์ตี้เนี่ยเราต้อง อืม <laughs> ยังไงอะต้อง ทำใจ นี่เขาจะไปปอกข้าวนะคะ อันนี้คือจาก ปอกข้าวของประเทศจีนค่ะ ก็มาถึงเชียงตุงแล้วนะคะ ก็มาถึงหลายปีแล้วค่ะ คือตอนนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ คือ สู้มากเลยอะคนที่ไปนานนี่นะคะ นี่บรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ คือแดดร้อนมากเลย ดีนะคะที่ไฟไม่หลับนะคะ เหมือนที่น้องหอมหนุ่มบอกค่ะ โอ้จากปอกข้าวน่าจะจะไปปอกข้าวนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ตอนเชียงตุงตอนบ่ายนะคะ ก็จะร้อนประมาณอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้เขาก็กองข้าวนาปังกันแล้วค่ะ นี่ แต่ท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ นี่นะคะทุกคน แต่ร้อนค่ะ ร้อนสุดๆเลยค่ะ ปีนี้นะคะบ้านน้องหนุ่มไม่ทำนาปังนะคะ ก็เลย ไม่ได้ไปนาค่ะ ตอนตอนที่นาปังนี้นะคะ แต่นาปีนี้ทำค่ะ แต่ส่วนมากนะคะ เขาจะไม่ค่อยทำนาปังกันเท่าไหร่ค่ะ แต่มีแค่วันบาง บางที่เองนะคะ ที่ ได้ได้น้ำง่ายนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ เขาก็ทำนาปังกันค่ะ ของข้าวเชียงตุง ของข้าวเสร็จแล้วก็นวดนะคะ นวดข้าวเนี้ยเขาเรียกว่าปอกข้าวค่ะเชียงตุงนะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้องหนูก็จะกลับไปบ้านหนองผานะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศตามเส้นทางนะคะ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน แล้วก็ถ่ายบรรยากาศ ในนานะคะ นาก็เห็นเขากล่องข้าวติดถนนใหญ่นะคะ ก็ถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมค่ะ คือร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากล่องข้าวนาปังเนี้ยคู่ละเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเขาหว่านก้านาปีไว้นะคะ นี่นะคะ เขียวๆนี้ค่ะ ติดถนนใหญ่เลย ถนนใหญ่เชียงตุงก็จะประมาณนี้ค่ะ คือร้อนมากเลยอ่ะ บอกได้คำเดียวคือร้อน สุดๆเลย เอ๊ะเจ้าตัวแสบก็มาช่วยกล่องข้าว นี่ค่ะ บางที่ก็ยังไม่เกี่ยวข้าวนะคะ รอให้เหลืองดีๆก่อนค่ะ ให้ข้าวเหลืองดีๆก่อนนะคะ ค่อยเกี่ยวนะคะ นี่บางคนก็เกี่ยวข้าวแล้วนะคะ กล่องข้าวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คือถ้ากล่องข้าวอะไรไว้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ถ้าฝนตกอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าน้องหนุ่มก็มาถึงที่ปั๊มน้ำมันน้ำน้ำบ่อช้างนี้นะคะ ราคาน้ำมันช่วงนี้นะคะ ก็ลิตรนึงนะคะ อันนี้คือน้ำมันที่ใส่เติมมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ สองพันแปดร้อย จาร์ดค่ะ ประมาณ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็สี่เจนะคะ สี่เจนี่เป็นน้ำมันที่เขาใส่จากไถนา ที่ว่าเครื่องจักรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่แพงกว่านิดนึงนะคะ นิดเดียวเองค่ะ ก็ สองพันเก้าร้อย จาร์ดนะคะ ก็ราคาประมาณ ห้าสิบนิดเดียวเนาะ แปดร้อยห้าสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สี่สิบห้า ประมาณ สี่สิบห้า นี้นะคะ นี่ น้ำมันเชียงตุงตอนนี้นะคะ ตอนฤดูร้อนนี้นะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ทำไมเขาเรียกน้ำบ่อช้างนะคะ นี่ก็จะมีช้างไว้ที่นี่นะคะ ที่น้ำบ่อนะคะ เขาก็จะเรียกว่าน้ำบ่อช้างค่ะ ตอนนี้ก็ร้อนนะคะ
กล่องข้าวที่เชียงตุงนะคะ เขาก็จะจ้างเป็นคู่นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คู่หนึ่งนะคะ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน จาร์ดค่ะ ก็กล่องข้าวเนี่ยก็จะแพงกว่าดำนา แล้วก็เกี่ยวข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ค่ากล่องข้าวก็คู่หนึ่งประมาณ สามหมื่นห้าพัน จาร์ดค่ะ เป็นตังไทยประมาณ สามร้อย กว่านะคะ เอ่อ สี่ร้อย นี่แหละเนาะ ประมาณเกือบ สี่ร้อย นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะ แล้วหนูก็ได้ถ่ายบรรยากาศเชียงตุงนะคะ ตอนร้อนๆนะคะ ให้ พี เอฟ ซี ได้ชมมันค่ะ บรรยากาศ ตาม ถนนใหญ่นะคะ แล้วก็นาค่ะ แล้วก็ในหมู่บ้านนะคะ
ร้อนมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้พายุเข้าเชียงตุงแล้วค่ะทุกคน ว้าย ลงมาอีกแล้ว อันนี้คือพายุเข้าเชียงตุง เมื่อกี้ตอนกลางวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยร้อนมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้พายุเข้าเชียงตุง ว้าย ว้าย โอ้ พายุเข้าเชียงตุงนะคะ ตอนนี้คือ น่ากลัวมาก โอ้ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ พายุเข้าเชียงตุง เหมือนฝนก็จะตกค่ะตอนนี้ ว้า ต้นไม้ ไม่รู้ว่าต้นมะม่วงจะหักลงมาอีกไหมนะคะ
ที่เชียงตุงช่วงนี้นะคะ ร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ก็ร้อนสู้ประเทศไทยไม่ได้นะคะ ที่ประเทศไทยน่าจะร้อนกว่าที่เชียงตุงนะคะ เห็นในข่าวนะคะ สี่สิบห้า องศาเลยค่ะ จะถึง ห้าสิบ องศาเลยนะคะ คือร้อนสุดๆเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ